สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOW Studio นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ แกะกล่องเจ้า Redmi นะครับ เก้า ที ตัวนี้นะครับ และเดี๋ยวตามไปดูกันนะว่าหน้าตาของจริงมันเป็นยังไง แล้วก็สปงสเปคนะครับ การถ่ายรูปกล้องแบตเปิดอะไรมันเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวตามไปดูตัวจริงกันเลยครับ
OHMSHOW Studio.
อ่าเดี๋ยวมาดูกล่องนะครับ มาดูกล่องสภาพกล่องภายนอกกันสักนิดนึงก่อนนะครับ Redmi เก้า ที นะครับ ถือว่าเป็น โทรศัพท์นะครับ รุ่นนี้นะผมผมผมเลือกสเปคแค่ แรมสี่ รอมหกสิบสี่ นะครับ ถือว่า เป็นสเปคนะครับที่ราคาคุ้มค่ากับราคามากๆเลยนะ ผมผม ทุกวันนี้คือจัดมาได้ในราคาไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับ สามารถที่จะหาได้ในราคาไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับ โทรศัพท์รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกล่องมาดูภายในกล่องกันนะครับ อ่าว่าอันแรกอ๋อตัวนี้ตัวที่ที่จิ้มซิมนะครับ ที่จิ้มซิม ตัวนี้ก็จะได้เป็นเคสมา อ่าได้ตัวนี้เป็นเคสนะครับ เป็นเคสใสธรรมดาอ๋อตัวนี้เป็นเคสใสนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นคู่มือ อ่าคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งาน แล้วก็แนะนำว่ามีอะไรบ้าง นะครับกล่องอันแรกนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัวเครื่องแล้วนะอ่าตัวเครื่องนี่นะครับ โอ้หน้าตาดูดีมากเลยนะน้ำนงน้ำหนักอะไรกำลังดีเลยนะครับผมว่าขนาดก็หยิบกำลังแบบกำลังผมว่าพอดีมือมากๆเลยนะครับอืมนะครับสวยดูนะครับเนี่ยข้างหลังมันเป็นเหลื่อมเป็นเหลือบลายแบบนี้แล้วผมชอบดีไซน์ดีไซน์ตรงในส่วนของกล้องตรงนี้นะตรงนี้นะครับเห็นไหมจะมีกล้องอ่ากล้องหลักเขานะครับสี่สิบแปด นะสี่สิบแปดล้านนะครับแล้วก็จะมีอ่าตัว ultra wide นะครับแปดล้านนะครับแล้วก็จะมี อ่ามี depth sensor นะครับอยู่ที่สองล้านมี macro ที่สองล้านนะครับแล้วก็จะมีตัว depth ที่เอาไว้ถ่ายอ่า portrait นะครับถ่ายวัดระยะนะครับเป็นเซ็นเซอร์วัดระยะนะครับอ่าในตรงนี้นะครับเป็น drop เป็น drop นะครับ ลำโพงนี่เป็นสเตอริโอเลยนะนะครับลำโพงนะครับเป็นด้านหน้ากับด้านหลังเป็นด้านสองด้านนี้นะครับด้านนี้และกับด้านนี้ลำโพงนะเสียงดังมากนะครับ อ่าตัวนี้เป็นแจ็คนะฮะแจ็คหูฟังแล้วก็รู้สึกจะเป็นรูเล็กๆตรงนี้น่าจะเป็นอ่าตัวรีโมทนะครับเป็นเป็นอินฟราเรดรีโมทของเขานะของของของ Xiaomi เขานะครับมีที่ชาร์จที่เป็น Type C แล้วก็เป็นลำโพงนะครับด้านนี้ก็จะเป็น อ่า Triple Slot นะครับเป็นที่ใส่ซิมแล้วก็ใส่เมมเพิ่มเติม ด้านนี้ก็จะเป็นสแกนนิ้วมือนะครับสแกนนิ้วมือ ด้านนี้แล้วก็เป็นปุ่ม power ด้วยนะครับแล้วก็มี volume นะครับ ด้านหลังเป็นกล้องมีแฟลชแหมแค่นี้นะคือสแกนนิ้วมือทางด้านทางด้านข้างเครื่องเนี่ยผมว่ามันคือ นวัตกรรมที่มัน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 ออกมาแล้วมันมันแล้วมัน work มากเลยนะเพราะผมใช้ Realme หก Pro อยู่นะครับ เป็นสแกนนิ้วมือทางด้านข้างเนี้ยเออดีมากๆนะพอเราบางทีพอเราจับเครื่องมาปุ๊บนิ้วโป้งเราจับเนี้ยปุ๊บคือมันเปิดเลยนะครับ มันดีมันทำให้ถนัดมากๆอ่ะอีกรุ่นหนึ่งมันจะอยู่บางบางรุ่นที่อยู่ด้านหลังเนี้ยผมว่าน่าจะน่าจะมันมันมันใช้ไม่ถนัดใช้ไปใช้มาเวลาเราจับเงี้ยนะครับ แล้วเพราะปกตินิ้วโป้งเราจะอยู่ตำแหน่งนี้อยู่แล้วเนี่ยเออคนคิดคนดีไซน์นี่ผมว่ามันสุดยอดมากเลยนะนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในต่ออีกนิดนึงนะครับว่ามันมีอะไรต่อนะครับอ๋อก็จะได้ที่ชาร์จมานะครับเป็นที่ชาร์จ หัวชาร์จเป็นสายแบบนี้นะครับเป็น ยู เอส บี ซี เป็น Type C นะครับแล้วก็ตัวชาร์จตัวนี้สิบแปดวัตต์ก็หัวก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึง นะครับ แบต ชาร์จสิบแปดวัตต์แบต หกพัน นี่ก็มันก็ไม่ได้เร็วมากนะแต่มันก็ยังเร็วกว่า ที่มันไม่มีชาร์จไวเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องดูนิดนึง นะครับหน้าตรงหน้าจอเนี่ยผมว่า กับความความหนาของเครื่องเนี่ยผมว่ากำลังดีเลยนะนะครับถือแล้วมันแบบมีความรู้สึกว่ามันมันถนัดมือมากๆเลยนะครับ เนี่ยดูด้านหลังนะพอถือจับงี้เท่ดีนะนะครับสวยเลยครับแล้วตัวสัญลักษณ์ตรงนี้มันจะเป็นนูนๆนิดนึงนะ อ่าไม่ใช่เป็นนูนๆมันจะเป็นเหมือนรอยปั๊มนะครับสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นรอยปั๊มแล้วเราเอามือลูบมันจะแบบเออมันจะเป็นรอยปั๊มเข้าไปนะครับ ไปดูโหมดกล้องกันก่อนเลยนะผมเป็นอาจจะให้ดูตัวในส่วนของโหมดกล้องกันก่อนนะครับรูปถ่ายตรงนี้นะมีเห็นไหม มันจะมีเวลาเราสามปุ่มตรงนี้นะครับ อ่าก็สามารถที่จะเลือกเป็นซูมเข้าไปที่ สองเอ็กซ์ ได้แล้วก็ เลือกเป็น ultra wide มันจะขึ้นว่า ศูนย์จุดหก นะครับเห็นไหม นี่ครับ ultra wide จะเลือกขึ้นว่า ศูนย์จุดหก จะเป็น ultra wide นะครับอันนี้เป็น หนึ่งเอ็กซ์ ธรรมดา โฟกัสเขาก็ใช้ได้นะครับโฟกัสเร็วในโหมดกล้องมีอะไรบ้างทางด้านบนนะครับมี เอช ดี อาร์ มี เอ ไอ นะครับมีตรงนี้เป็นใส่พวกฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ นี่ก็เป็น Google Lens นะฮะคือถ่ายแล้วก็ไปค้นหานะครับ เป็น Google Lens เปิดเมนูมามีอะไรบ้างก็จะมีในส่วนของสเกลนะครับสเกล ถ่ายเป็นหนึ่งต่อหนึ่งถ่ายเป็นสามต่อสี่หรือว่าเก้าต่อสิบหกหรือว่าถ่าย full แบบเต็มหน้าจอ มีจับเวลานะครับสามวิห้าวิสิบวินะครับตั้งค่าเป็นใช้แบบกรอบภาพยนตร์หรือว่าเปิด grid ขึ้นมาแสดงตารางนะครับปรับให้ตรง เลือก macro ตรงนี้ได้เลยแล้วก็ปรับเบอร์นะครับปรับเบอร์ได้เบอร์เบอร์โดยรอบนะครับ แล้วมีตั้งเวลาถ่ายต่อเนื่องอ่าถ่ายเป็นช็อตแล้วเข้าดูตั้งค่าอีกนิดนึงมีอะไรอีก อ๋อเข้าไปดูในตั้งค่ากล้องข้างในแบบนี้นะครับ ก็ลองไปกดเล่นดูเนี่ยมาอ่านมาให้ดูเมนูคร่าวๆนะ แล้วก็โหมดด้านล่างนะจะประกอบด้วยโหมด Pro นะครับโหมดวิดีโอ นี่เห็นไหมโหมด Pro นะครับดูโหมด Pro โหมด Pro ก็ปรับ white balance ปรับ f stop ได้นะครับ ดูโอ้โห สุดยอดเลยนะ ปรับ white balance ปรับ f stop ปรับ auto ปรับ ไอ เอส โอ โอ้โห ปรับเลนส์ wide อะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับ อ๋อ นี่เป็นเป็น wide ธรรมดานะ ตรงตรงคำว่าเลนส์ wide นะ เปิดเป็น เปิดสามารถที่จะเปิดเป็น wide ธรรมดากับ ultra ปา ultra wide U W ตรงนี้เห็นไหมครับ เปิดปุ๊บมันจะเป็น ultra wide แบบนี้ โอ้โห มันก็จะกว้างขึ้น ไปดูโหมดวิดีโอ อ่า โหมดวิดีโอนะครับ โหมดถ่ายรูป ก็เลื่อนไปอีกก็จะเป็นโหมดบุคคลนะครับ โหมดบุคคลก็คือโหมด Portrait นะครับ กดดูเพิ่มเติมก็จะมี มีโหมด Night Shot กลางคืน มีถ่ายเต็มเต็มความละเอียดก็คือ สี่สิบแปด ล้านนะครับ ถ่าย short ถ่าย short ได้เลยเป็นวิดีโอสั้นนะครับ ถ่ายพาโนรามานะครับ ถ่ายเอกสารได้เหมือนการสแกนนะเออ ถ่าย slow motion ได้นะครับ แล้วก็มีแก้ไขอะไรตรงนี้อีกเยอะแยะเลยนะ แก้ไขหน้าเริ่มต้นของเขา นะของกล้องก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบกล้องดูนะ แต่ว่าวิดีโอเนี่ยคือตัวนี้นะครับไม่มีการสั่นนะครับเสียดาย แต่ว่าคือราคาเท่านี้เองนะ <laughs> อืมผมว่ามันก็สุดยอดแล้วอะนะครับ ได้สเปคเท่านี้นะครับ มาดูนะครับ Redmi เก้า ที ตัวนี้นะครับ เห็นไหมอย่างที่ผมบอกนะความละเอียดหน้าจอนะครับ หน้าจอทะแยงอยู่ที่ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้วนะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์คูณสองพันสามร้อยสี่สิบ พิกเซลนะครับ กล้องด้านหลังให้มาถึง สี่สิบแปด เมกนะครับ แล้วก็ แปด เมก ultra wide นะครับ สอง เมก macro นะครับ แล้วก็จะเป็นถ่าย portrait เป็นเป็นเซต depth sensor อีก สอง เมกนะครับ กล้องหน้า แปด เมกนะครับผม ซี พี ยู เป็น Snapdragon หกหกสอง นะครับ ครอบมาด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง แล้วนะครับ อยู่บน Android สิบ นะหน่วยความจำตัวนี้นะครับที่เราใช้ก็คือแรมสี่ รอมหกสิบสี่ นะครับ แบตเตอรี่ได้มาถึง หกพัน มิลลิแอมป์โอ้โห ไม่ใช่ ไม่ใช่ขี้ๆเลยนะครับ คือผมมีความรู้สึกว่าที่ผมพยายามควานหาข้อมูลมาสักพักหนึ่งแล้วไง ว่าเรา rate ราคาเท่านี้นะครับ มันจะได้เครื่องตัวไหนบ้างครับ ก็เทียบสเปค เทียบความต้องการ เทียบการใช้งานที่เราจำเป็นจะต้องใช้จริงแล้วนะ เออ ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะคุ้ม ค่อนข้างที่จะครอบคลุมในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ครบอ่ะนะครับ ในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แล้วก็เล่นเกมอะไรแบบนี้นะ เล่นเกมใช้งานทั่วไปนะครับ โซเชียลต่างๆนะ แล้วก็ความลื่นไหลของตัวเครื่องหน้าจอที่เป็น ไอ พี เอส อะไรแบบนี้ เออ แบบมันผมว่ามัน คุ้มสุดในราคาเท่าเท่าเท่ากันแล้วนะครับ ที่ชาร์จจะเป็น Type C นะครับ รองรับกับแบบแฟลชไดรฟ์หรือว่า On to go เสียบบลูทูธฟังไมค์ก็ยังเป็น สามจุดห้า มิลอยู่นะครับ กล้องหลังมาดูในเรื่องของกล้องนะครับ กล้องนี้จะได้มาเต็มๆเลยนะครับ สี่สิบแปด ล้านนะครับ กล้องหลังนะครับ แล้วก็กล้องหลักนะครับ ultra wide จะได้แค่ แปด ล้านนะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ถ่ายแสงดีๆก็ถ่ายได้เยอะ ถ่ายได้สวยอยู่นะครับ macro นะครับ ได้ สอง ล้านนะครับ แล้วก็เป็น depth sensor อีกอีก สอง เมกนะครับผม รูรับแสงด้านหลังตัวนี้นะครับโห รูรับแสงนี่ขนาด หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เลยนะเออเพราะว่าเวลาทำเบลอมันจะสวยนะถ้าดูรูรับแสงเล็กๆแบบนี้นะครับ ตัว bokeh ตัวอะไรมันจะสวยนะครับแฟลชจะเป็น แอล อี ดี นะขนาดภาพที่ถ่ายได้สูงสุดได้ถึง แปดพัน นะครับคูณ หกพัน พิกเซลเลยนะครับมีค้นหาใบหน้าอัตโนมัตินะครับมีถ่ายภาพอัจฉริยะ เอ ไอ นะครับโหมดหน้าสวย Face Beauty นะโหมด ปรับหน้าสวยอัตโนมัติ เอ ไอ Face Beauty ก็มีนะครับตั้งเวลาถ่ายอัตโนมัติโหมดถ่ายภาพพาโนและระบบโฟกัสภาพ แบบ พี ดี เอ เอฟ นะครับก็คือ Face Detection Auto Focus นะครับโหมดถ่ายภาพ ช่วงการรับแสงที่เป็นเป็น เอช ดี อาร์ ก็มีนะครับมาดูกล้องหน้ากันบ้างนะครับกล้องหน้าก็จะเป็น ตัวกล้องหน้านี้จะให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านนะครับแล้วก็รูรับแสงอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า นะครับก็มี เอช ดี อาร์ เหมือนกันนะครับบันทึกวิดีโอเป็น เอช ดี บันทึกภาพเคลื่อนไหวของตัวกล้องหลักนั้นอยู่ที่ Full เอช ดี เท่านั้นนะครับ บันทึกวิดีโอที่เป็น เอช ดี กับ Full เอช ดี อยู่ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ ลำโพงสตูดิโอเลยลำโพงจะมีทั้งด้านหัวกับด้านล่างนะครับด้านหัวกับด้านด้านท้ายด้านบนกับด้านล่างนะครับส่วนลำโพงนะเวลาเปิดพร้อมกันนี่ดังทีเดียวนะครับ เป็นระบบเสียงเป็น Hi-Res Audio นะก็เป็นลำโพงคู่ speaker Dual Speaker นั่นเองนะครับแบตเตอรี่ นะครับ หกพัน นะครับโอ้โหเยอะมากเลยค่อนข้างอึดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ชาร์จไวอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะก็สเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับการใช้งานเนี่ยเราก็ลองดูนะ ผมว่ามันก็โอเคแล้วอะนะครับ นี่มันเครื่องมันยังไม่มีอะไรนะเครื่องยังไม่มีอะไรให้ลองเดี๋ยวผมจะลอง ลองติดตั้งเกมลองให้ลูกลองเล่นเกมอะไรดูก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะว่าเขาว่าไงบ้างนะครับก็มี Netflix ก็มี Netflix ที่ดูแล้วนะก็ไม่น่าจะพลาดในเรื่องของ Disney Hotstar นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ Netflix ก็เป็น L หนึ่ง นะครับเป็น L หนึ่ง นะครับดูได้ความละเอียด ชัดมากเลยเป็น Full เป็น Full เอช ดี แบบชัดๆเลยนะครับเป็น L หนึ่ง และผ่านมาตรฐานของ Netflix แล้วนะครับ ตัวเครื่องทั่วไปก็คือประมาณนี้หน้าจอก็ชัดดีนะครับ แจ่มเลยล่ะนะครับถึงขั้นถึงขั้นดีเกินราคากันเลยทีเดียวนะครับคุณภาพของภาพการให้ทรงให้สีอะไรพวกนี้นะความลื่นไหลของตัว ความลื่นไหลของตัวแอปตัวโปรแกรมอะไรก็ หายห่วงอะครับผมว่าแรมกับรอมเท่านี้นี่มัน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 น่าจะ น่าจะเป็นมาตรฐานขั้นต่ำแล้วนะครับแรมสี่รอมหกสิบสี่ประมาณนี้นะ ใช้งานได้ดีอยู่นะครับเดี๋ยวไปลองกล้องกันก่อนดีกว่านะครับ
อ่านะฮะอันนี้เป็นการทดสอบภาพและเสียงนะครับถ่ายวิดีโอด้วย อ่า Xiaomi นะครับ Redmi เก้า ที นะครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบภาพและเสียงที่ถ่ายวิดีโอด้วย อ่า Redmi เก้า ที นะครับผมอันนี้เป็นกล้องหลังนะเดี๋ยวผมจะลองซูมดู อ่าอันนี้ซูมไปสุดแล้วซูมได้ หกเอ็กซ์ นะครับซูมดิจิตอลนะครับได้อยู่ที่ หกเอ็กซ์ นะครับ อ่า เดี๋ยวมาลอง test เซนเซอร์นะครับลอง test เซนเซอร์สักนิดหนึ่ง อ่าผมว่าเซนเซอร์เขาเร็วดีเหมือนกันนะนะครับ เซนเซอร์เขาเร็วดี นี่เห็นไหม อ่าผมว่าเซนเซอร์เร็วดีนะ เนี่ยนะครับ อ่าตัว depth ก็ใช้ได้นะครับผมตัวเซนเซอร์วัดระยะนะ เออใช้ได้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกล้องหน้า อ่านี่เป็นการทดสอบนะครับ กล้องหน้านะครับ Xiaomi อ่า Redmi นะครับ เก้า ที นะครับ เป็นการทดสอบภาพและเสียงของกล้องหน้านะครับ Redmi เก้า ที นะครับ เป็นการบันทึกภาพวิดีโอภาพเคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวก็ไปลองทดสอบกันดูนะครับ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงแล้วก็ดูภาพกันดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นะครับ ก็คมชัดดีนะครับ นี่เป็นกล้องหน้านะครับ อ่านี่เป็นการถ่ายวิดีโอนะครับ ด้วยโหมด Ultra Wide นะครับ ของกล้อง Redmi เก้า ที นะครับผม อ่าลองดูลองดูคุณภาพภาพและเสียงนะครับอันนี้มันฟ้ามันครึ้มครึ้มหม่นหม่นหน่อยนะ นะครับ อ่านี่เป็นการถ่ายวิดีโอ Ultra Wide นะครับผม นะครับ อันนี้เป็นการเช็คเซ็นเซอร์นะผมว่าเซ็นเซอร์อ่าวัดระยะนะครับเขาเร็วมากเลยนะ ผมชอบมากเลยอ่ะนี่ครับ อันนี้เป็นถ่ายใกล้ๆก็เซ็นเซอร์โฟกัสนะครับโฟกัสไม่ให้เซ็นเซอร์นะครับคือเป็นตัวนี้เป็นการเช็คเซ็นเซอร์นะครับ เช็คเซ็นเซอร์โฟกัสนะเช็คเช็คการโฟกัสของกล้องผมว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ เห็นไหม ปึ๊บ แวบ ปึ๊บ แวบเออทำได้ดีกว่าทำได้ดีกว่ากล้องเก่าผมมากเลยนะครับ
อ่าโอเคนะครับ เมื่อกี้ได้ไปลองไปทดสอบคุณภาพกล้องกันเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะได้เห็นคุณภาพต่างๆของภาพนะครับ แล้วก็ในระยะในโหมดต่างๆก็มีนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ มาดูตอนถ่ายภาพโหมดของถ่ายภาพบุคคลนิดนึงนะ ผมชอบนะ คือเขาสามารถที่จะปรับอ่าตัว F stop ตรงนี้ได้เลยนะ คือคนที่ถ่ายภาพบุคคลอ่ะ คือการปรับ F ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีด้านบนจะขึ้นอยู่ว่า เท่าไหร่นะครับ นี่เห็นไหมพอเราปรับเนี่ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนตรงนี้นะครับ พอเลือกถ่ายภาพบุคคลแล้วมันสามารถที่จะปรับเบลอได้นะครับ ปรับ F ได้ นี่เห็นไหม F ต่ำลงไปถึงหนึ่งจุด เอฟ หนึ่ง เลยนะครับ คือมันก็ภาพมันก็จะเบลอ มากๆเบลอหลังเนี่ยก็คือการเซตเบลอหลังแล้วแต่เป็นการปรับ f stop ของของตัวกล้องนะครับ เหมือนกล้องโปรได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเข้าโหมดกล้องโปรนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความฟุ้งฟิ้งนะครับ นี่กดตรงนี้นะครับ กดตรง เนี่ยกดตรงรูปที่มันเป็นไอ้นี่ไม้พิเศษตรงนี้นะกดเข้าไปมันก็จะเป็นรูป นี่เห็นไหมเพิ่มความฟุ้งฟิ้งได้แล้วก็มีฟิลเตอร์ตรงนี้นะสำหรับการถ่ายรูปที่เป็นโหมด บุคคลนะครับเออก็มีลูกเล่นเยอะในเรื่องของกล้องเขานะครับ ก็ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวไปดูหลังจากที่เราเมื่อกี้ก็เปิดให้ดูแล้วนะครับ ในเรื่องของรูปภาพแล้วก็ แล้วก็วิดีโอต่างๆ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เลนส์ ultra wide นะครับ เลนส์ธรรมดาเลนส์ซูมอะไรแบบนี้นะอ่านะครับ ก็จะมาแม่พูดอีกอย่างหนึ่งข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งพอตอนที่ผมเอาเคสเขามาใส่นี่เห็นไหม อ่ามีความรู้สึกว่าพอใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะหุ้มกระชับ ตัวตัวหุ้มกระชับตัวของโทรศัพท์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะเห็นไหมทางด้านมุมมุมนี้สำคัญนะครับเขาก็จะหุ้มมาให้อย่างดีเลย นี่เห็นไหมตรงก็ตัว มีความหนาขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวโทรศัพท์นะครับก็จะหนาขึ้นมานิดนึงแล้วก็ เขาจะหุ้มให้มันเหลื่อมเข้ามาข้างในหน่อยเห็นไหมตัวเคสเขานะครับ อ่าเขาออกแบบมาอย่างดีแล้วนะครับ ตัวเคสแทบไม่ต้องไปซื้อเคสอย่างอื่นใส่เลยนะครับเนี่ยใส่ของเขาก็ใช้ผมว่าก็ใช้ได้ยาวอ่ะแล้วก็ป้องกันในเรื่องของการหล่นการตกกระแทกได้อย่างดีเลยนะเห็นไหมเนี่ย ตรงมุมๆเนี่ยเขาจะนั่นให้อย่างดีเลยนะครับ มีความหนาขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็ทุกช่องทุกตรงช่วงของที่ชาร์จตรงนี้ก็จะมีที่ปิดให้ด้วยนะครับ อ่าที่ชาร์จตรงนี้จะมีที่ปิดให้ อ่าครับก็โอเคนะผมว่านะครับราคา ราคาเท่านี้นะครับกับสเปคที่ได้กับคุณภาพของของที่ได้ใช้เนี่ย Redmi ทำออกมาตัวนี้ เก้า ที ตัวนี้นะผมว่าทำออกมาได้ ผู้บริโภคนี่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ สวยนะครับ ดีไซน์สวย สแกนนิ้วมือทางด้านข้างกล้อง สี่ ตัวแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้ถ้าเกิดใครใช้ต้องการที่จะใช้ในในเรื่องของการถ่าย vlog อะไรแบบนี้นะ ถ่าย vlog นะครับ ก็คิดว่าอาจจะต้องซื้อไอ้ตัวนี้นิดนึงนะครับ ตัว ตัวกันสั่นอ่าตัว stabilizer ที่แบบเอาไว้ใส่กับโทรศัพท์นะครับ ก็ถือถ่ายได้โดยที่มันไม่ต้องห่วงเรื่องการสั่นแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงนะครับ หลักพันกว่าบาท หลักไม่ถึงพันก็มีนะครับสามแกนสี่แกนอะไรสองแกนสามแกนเราก็ค่อยๆเลือกกันไปนะครับ แต่เพราะว่าโทรศัพท์ตัวนี้นะครับ มันใช้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมได้อย่างดีแล้วนะครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม นะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนี่ค่อนข้างดีแล้วนะครับ ก็เหลือแค่การสั่นอย่างเดียว แต่ว่าคนที่ ไม่ได้ใช้ในเรื่องของการถ่าย vlog เท่าไหร่นะครับ ถ่ายแค่รูปภาพนิ่งธรรมดาลงโซเชียลนะโอ้โหใช้ได้อย่างคุ้มเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าที่จะทำมาขายได้ในราคาไม่ถึง สี่พัน แบบนี้นะครับ Redmi เก้า ที ตัวนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ใครสนใจก็ตามไปได้เลย จัดไปได้เลย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ใครที่หาราคาเท่านี้ไม่ได้นะ ตามไปนะครับในลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ทางด้านคอมเมนต์เนี่ยแปะที่ top comment ไว้ให้ด้วยนะครับ ปักหมุดเอาไว้ให้ก็แล้วกันนะ อ่าก็น่าจะคร่าวๆประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ที่ผมทำการรีวิวกันไปแบบบ้านๆนะเออก็รีวิวสเปครีวิวในเรื่องของรูปภาพแล้วก็กล้องให้ดูกันแล้วนะครับใครสนใจก็ตามไปกันนะ ก็น่าจะเป็นทางเลือกของโทรศัพท์ในเรทราคาเท่านี้นะครับ ไม่ถึง สี่พัน นะ ก็อาจจะช่วยเป็นตัวช่วยให้กับใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหาโทรศัพท์รุ่นนี้อยู่แล้วกันนะครับ ก็มารีวิวให้ดูแล้วนะขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ